สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดในการรบของทางฝั่งรัสเซียดีกว่านะ ตอนนี้เองเนี่ยก็ได้มีการระดมสรรพกำลังต่างๆ ไปมากมายเลยถูกไหมทั้งฝั่งของรัสเซียแล้วก็ทางฝั่งของยูเครนเองด้วย แต่ข่าวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเป็นการโชว์หรือเปล่าว่ารัสเซียเนี่ยกำลังขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือรวมไปถึงยานเกราะพาหนะต่างๆ อย่างมากมายเลยครับสงครามนี้เองเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรียกกันว่า War of Attrition เนาะก็คือสงครามพล่ากำลัง สงครามนี้เป็นยังไงนะครับสงครามนี้ก็คือใครเนี่ยมีอะไรมาก็ใส่ให้หมดนั่นแหละ มันก็คือการดันแนวรบกันไป ดันแนวรบกันมา เหมือนกับการชักเขยอใครหมดแรงก่อนเนี่ยก็แพ้ถูกไหมเลยครับก็คือเติมอาวุธกันมาเรื่อยๆ ใช้อาวุธใช้ทรัพยากรใช้ทหารกันไปเรื่อยๆ ก็ตายไปอ่ะส่งมาใหม่ตายไปส่งมาใหม่ มันก็ผัดกันลุกผัดกันรับอย่างเงี้ยแหละแต่มันจะเหมือนชักเขยอก็คือไม่ได้แบบมาถึงบึ้ม ดึงทีหายไปแบบทั้งจังหวัดเลยอะไรแบบนี้มันค่อยๆดึง ค่อยๆบุก ค่อยๆรับ ค่อยๆลุกกัน ในกรณีของสงครามแบบนี้เองเนี่ยมันเปลืองทรัพยากรสุดๆเลยนะครับผมแล้วหนึ่งในสิ่งที่แทนกันยากเนี่ยก็คือพาหนะนั่นเองครับเพราะว่ามันผลิตได้ช้าอย่างรถถังเองหรือว่ารถยานเกราะต่างๆที่เอามาใช้เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าช่วงหลังๆเองรัสเซียก็มีการเอารถบรรทุกทั่วไปเนี่ยรถยานพาหนะพลเรือนเอามาดัดแปลงเพื่อใช้ในสงครามด้วย แต่จากข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าแบบรัสเซียขาดแคลนสุดๆ หรือว่าเขาใช้ในการส่งของภายในใช้ในการแบบลาดตระเวนอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่ารัสเซียได้มีการระดมม้านะครับไม่ใช่รถนะไม่ใช่รถยนต์พลเรือนด้วยเอาม้ามาเลยนะครับผมได้ระดมม้าสายพันธุ์ดีจากเมืองตูวาเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงเมืองบัชคาโตเพื่อส่งไปยังแนวรบที่เป็นเขตปฏิบัติการพิเศษทางทหารนะครับ ตรงนี้เองหลาย ๆ ฝ่ายบอกว่าเอ้าอย่างนั้นน่ะถ้าจะเอาพาหนะเนี่ยทำไมต้องเป็นม้าล่ะ เอารถจี๊ปเอาอะไรไปก็ได้สิครับผม ตรงนี้เองเนี่ยผมบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการที่เอาม้าไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารัสเซียเนี่ยขาดแคลนรถหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอารถไปแทนเนี่ยยังไงรถอ่ะมันมีจำนวนเยอะกว่าม้ามากๆอยู่แล้วแล้วรถเนี่ยก็มีราคาถูกกว่าม้าด้วยนะครับม้าเนี่ยแพงมากนะท่านผู้ชมม้าไม่ถูกเลยนะครับ แล้วทำไมเขาถึงต้องเอาม้าไปนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยม้ามันมีข้อดีอยู่ที่สามารถเอาชนะรถได้อยู่หลายอย่าง ถึงแม้ว่าม้าเองเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเท่ารถก็ตามแต่เนี่ยแต่อย่างถ้าเอารถไปอ่ะหนึ่งเลย รถเนี่ยไม่สามารถเดินทางได้ในทุกสภาวะสภาพถนนในบางทีเนี่ยเอารถไปรถอาจจะพังได้ถูกไหมถ้ามันเป็นเนินเขาถ้ามันเป็นหินอะไรแบบนี้ แล้วก็ทางบางทางเนี่ยมันไม่ได้เป็นถนนครับรถก็ฝ่าไปไม่ได้ มันอาจจะเล็กเกินที่รถจะไปได้ ที่นี่เองถามว่าแล้วทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับผมพื้นที่ตรงนั้นนะอาจจะเป็นพื้นที่ป่า แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยมันเกิดเสียงดังครับศัตรูเนี่ยอาจจะรู้ถึงการมาถึงได้แน่นอนม้ามันก็มีเสียงแหละแต่ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมอเตอร์ไซค์บิดทีนึงกับม้าขี่อ่ะอันไหนมันดังกว่ากันนะครับผมก็ต้องเป็นมอไซค์อยู่แล้วถูกปะยังไงมอไซค์ก็ดังกว่ามากๆม้าเนี่ยจะทำให้รัสเซียสามารถส่งข้อมูลกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมหรืออาจจะสามารถลาดตระเวนได้ง่ายขึ้นเงียบขึ้นสามารถมาโจมตีตอนดึกได้นั่นเองครับคือถามว่าจะเอาไปรบเนี่ยแน่นอนละยังไงก็ไม่ได้แปลว่ายานพาหนะหมดอย่างแน่นอนเพราะม้าแพงกว่ารถนะครับผมม้าแพงกว่ามอเตอร์ไซค์มากๆด้วยม้าดีๆตัวหนึ่งนี่หลายล้านบาทนะเราท่านผู้ชมคิดดูเราอาจจะมองว่ารถเนี่ยก็เป็นล้านเหมือนกันแต่อย่าลืมว่ารถในไทยเนี่ยภาษีแพงครับรถที่อื่นอ่ะเขาไม่ได้ภาษีแพงเหมือนเราทำให้รถที่อื่นมาราคาถูกไม่กี่แสนเองถูกปะหรือว่าเอารถมือสองไปเนี่ยหลักหมื่นก็มีถูกกว่าม้าเยอะมากๆดูแลง่ายกว่าม้าเยอะมากๆแต่การส่งม้าไปตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันมีนัยยะสำคัญอื่นๆนะครับมันไม่ได้แค่ส่งไปเพราะว่าขาดแคลนรถแน่นอนนะครับผมอันนี้ผมมั่นใจรับประกันได้เลยแต่หลายๆคนเห็นภาพตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะมองว่าโหนี่มันย้อนยุคหรือเปล่าเนี่ยนึกว่ารบกันในสมัยแบบสงครามโลกครั้งที่1หรือว่าเก่าไปกว่านั้นอีกนะครับท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยละกันยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมได้รับความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลใหม่ๆจากการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม 1 ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ